ถ้า คนที่เป็นอยู่ร่วมกันเป็นจำนวนมาก และต้องทำงานร่วมกันอยู่กันในสังคม ก็จะต้องมีความใจเย็น ซึ่งแน่นอนทีเดียวเลยว่าความใจเย็นเนี่ยก็จะเป็นสิ่งที่ทุกคนปรารถนา แม้กระทั่งคนใจร้อน ก็ยังมองว่าคนใจเย็นเป็นคนที่น่าคบ แล้วก็นอกจากใจเย็นและถ้ามีเหตุผลด้วยเรื่องนี้ยิ่งดี เพราะการมีเหตุผลเนี่ยก็จะทำให้ไม่ตัดสินปัญหา ด้วยการใช้อารมณ์ ว่ามีเหตุผลมากกว่าเนี่ย ตัวเหตุผลเนี่ยมันก็เหมือนกับการมีปัญญานั่นแหละ คล้ายกันกับการที่เราใช้ปัญญา เพราะเหตุผลจะมีเกิดขึ้นมาได้เนี่ยก็จะต้องตริตรองไตร่ตรองให้ดีด้วยปัญญาแต่สิ่งที่มีปัญญาก็จะมีเหตุผล เหตุผลจะเข้ามาบอกว่าถ้าปัญหาที่เกิดขึ้นเนี่ย ระหว่างการใช้ความใจเย็นกับใช้ความใจร้อนเนี่ย ปัญหาที่เกิดขึ้นแบบไหนมันจะ หมดไปได้เร็วกว่ากัน <laughs> นะมันไหนหมดเร็วกว่ากันนะก็จะเป็นอย่างนั้นเนี่ยมันเป็นลักษณะแบบนั้น ก็จะรู้ทันทีว่าอ๋อถ้าใจร้อนปัญหามันก็มากขึ้นสิ ใจเย็นสิดีใจเย็นเนี่ยปัญหามันลดลงได้ง่าย ก็เหมือนกับว่าถ้ามีกองไฟเกิดขึ้นกองหนึ่ง ซึ่งถ้าเราจะให้กองไฟนั้นเพิ่มมากขึ้นแล้วก็ใส่เชื้อเพลิงเข้าไป ใส่เชื้อเพลิงที่ทำให้เกิดไฟเข้าไปเชื้อเพลิงนั้นก็จะทำให้ไฟลุกโชนมากขึ้น มันก็ บางทีมันก็ลุกใหญ่โตนะไหม้ทุกสิ่งทุกอย่างได้เหมือนกัน แล้วก็ถ้าเราไม่อยากจะให้ไฟมันลุกโตมากขึ้นก็ต้องใช้น้ำในการดับไฟ เพราะฉะนั้นเนี่ยความใจเย็นก็เหมือนกับน้ำที่จะมาเป็นตัว ดับไฟ ไฟก็คืออารมณ์ที่ร้อนเมื่อเจอกับปัญหา เผชิญหน้ากับปัญหาแล้วใจร้อน แล้วถ้าต่างคนต่างใจร้อนปัญหามันก็ไม่จบหรอกนะมันก็จะทำให้บางทีนะจะเห็นว่าเวลาทะเลาะกันเนี่ยทะเลาะกันไปทะเลาะกันมาถ้าไม่มีคนใจเย็นคนหนึ่งมาเป็นคนห้ามเนี่ยโอ้ยไปเรื่อยเลยนะปัญหามันก็มีมากขึ้นลุกลามใหญ่โตมากขึ้นแต่ถ้ามีคนใจเย็นสักคนมาบอกว่าใจเย็นๆใจเย็นๆค่อยๆพูดกันสิมีอะไรค่อยๆพูดกันแต่บางทีก็ต้องระวังเหมือนกันนะโอ้บางทีความใจร้อนนี่ก็ทำให้คนที่ใจเย็นแล้วเข้าไปพูดเข้าไปห้ามเนี่ย เกิดถูกทำร้ายได้เหมือนกัน บ้านเมืองจึงต้องมีกฎหมายไงมีตำรวจพอถึงเวลาเราเห็นใคร ทะเลาะกันแล้วก็ดูทีท่าว่าจะลุกลามบานปลายเนี่ยก็แจ้งความไป ตำรวจจะมาเร็วมาช้าไม่รู้แหละแต่ก็แจ้งความไปก่อนแต่เดี๋ยวนี้เขาบอกว่าถ้าเป็นเรื่องในครอบครัวนะไม่มีใครอยากยุ่ง คนก็ไม่ค่อยอยากยุ่งก็บอกก็ไม่ค่อยอยากยุ่งเพราะเป็นเรื่องในครอบครัวมันก็ไม่ได้แล้วนะ เพราะว่าบางครั้งเรื่องที่เกิดในครอบครัวเนี่ยมันเป็นเรื่องที่ทำให้อีกคนหนึ่งเสียเปรียบ หรือทำให้คนหนึ่งถูกทำร้ายแบบนี้ก็จะต้องให้การช่วยเหลือ การให้การช่วยเหลือเนี่ยบางทีนะไม่ต้องออกนามก็ได้ เหมือนกับการที่เราบริจาคนะไม่ออกนามก็ได้ก็แต่บางทีนะคือบ้านเราอาจจะต้องพัฒนาขึ้นไปอีกเยอะเรื่องของการเมื่อโทรไปแจ้ง กับตำรวจแล้วตำรวจบอกว่าคุณชื่ออะไรโน่นนี่นั่นว่ามันเยอะแยะไปหมดเลยคนก็ไม่อยากที่ จะยุ่งในที่สุดเนี่ย เมื่อไม่มีคนใจเย็นเข้าไปช่วยหรือไม่มีคนกลางเข้าไปช่วยเนี่ยปัญหาอาจจะมากขึ้นเพราะฉะนั้นวิธีคิดแบบนี้วิธีคิดที่จะต้องถามว่าคุณเป็นใครชื่ออะไรเนี่ยบางทีก็จะต้องเป็นวิธีการที่จะต้องไม่ถามมากจนเกินไปก็จะต้อง เรียกว่า ปกปิดบุคคลที่ให้เบาะแสเหมือนกัน ก็คงจะต้องพัฒนาขึ้นไปเรื่อยๆนะถ้าเป็นเมืองนอกเนี่ยเวลาที่มีปัญหาเกิดขึ้นแล้วมีการทะเลาะวิวาทกันเกิดขึ้นเนี่ยและเห็นว่ามันเป็นเรื่องที่กำลังที่จะลุกลามบานปลายเนี่ยคนแจ้งความไปสักพักหนึ่งตำรวจก็มาถึงแล้วแก้ไขปัญหาได้แล้วแต่บ้านเราอาจจะรอนานสักหน่อยหนึ่งบางทีรอนานจนว่าคู่กรณีอาจจะตายไปแล้วก็ได้มาเคลียร์ศพแล้วก็ได้ <laughs> ซึ่งจะเป็นเรื่องที่เหมือนกับว่าจะต้องมีการพัฒนาให้มากขึ้นนะแต่ก็อาจจะไม่ทุกที่นะคือไม่ทุกที่เพราะว่าคนเดี๋ยวนี้คนสมัยนี้ก็เริ่มที่จะมีการพัฒนาบ้างมากขึ้นคนบางคนก็รับผิดชอบหน้าที่ของตนเองมากขึ้นก็หมายความว่ามันก็มีแหละไอ้ที่ยังช้าอยู่มันก็มีไอ้ที่เร็วอยู่ก็มีเหมือนกันแต่ทีนี้ มันก็หมายความว่า เมื่อเราเห็นประเด็นที่เรียกว่าถ้าใจร้อนเนี่ยปัญหามันมากก็นิ่งเสียดีกว่า นิ่งการนิ่งเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเป็นผู้แพ้ การนิ่งแหละคือผู้ชนะอย่างแท้จริง ชนะต่อสิ่งที่มันจะเป็นเรื่องของการที่จะเกิดความเสียหายลองนึกภาพไปสิถ้าต่างคนต่างใจร้อนเนี่ยภาพที่มันเกิดขึ้นลองจินตนาการดูสิหรือมองดูสิที่เราเคยเห็นน่ะภาพที่มันเกิดขึ้นเป็นยังไงล่ะภาพที่มันเกิดขึ้นก็คือบุคคลใดบุคคลหนึ่งต้องรับการบาดเจ็บหรือบาดเจ็บทั้งสองคนหรือบางที ก็ เสียชีวิตบางทีเสียชีวิตทั้งสองคนหรือบางทีบุคคลใดบุคคลหนึ่งเสียชีวิตแล้วก็มานั่งเสียใจทีหลังโดยมากแล้วเนี่ยเสียใจทีหลัง มาเสียใจทีหลังว่าทำมากจนเกินไปเรื่องเล็กๆน้อยๆเพียงแค่พูดคุยกันมันก็น่าจะจบแล้วไม่น่าถึงขนาดว่าลงไม้ลงมือกันเลยก็มีเหมือนกัน คือคนบางคนก็ทะเลาะกันในเรื่องที่ไม่เป็นเรื่องก็มีเหมือนกันเพราะฉะนั้นเนี่ยคนกลาง คือคนที่ไม่ได้เป็นต้นเหตุของปัญหาไม่ได้เป็นคนที่สร้างปัญหาก่อปัญหาเนี่ย มีก็ดีมีแล้วช่วยในการที่จะบอกว่าใจะเย็นๆเมื่อได้ยินคำว่าใจะเย็นๆเนี่ยก็ขอให้เข้าใจว่านั่นเป็นเรื่องที่ดีแล้วนะคือมีคนเข้ามาพูดว่าใจะเย็นๆเนี่ยถือว่าเป็นเรื่องที่ดีเขาอย่าไปโกรธตอบเขาล่ะอย่าไปโกรธตอบเขาอีกหรือว่าอย่าหันไปมองดุเขาล่ะมึงอย่ามายุ่งอย่างเงี้ยโอ้ทีนี้ถ้าพูดแบบนี้ก็ไม่มีใครอยากจะช่วยแล้วล่ะก็เหมือนกับว่าเมื่อไม่มีคนยื่นมือเข้ามาช่วยก็เห็นมากมายว่าเสียชีวิตมี หรือบาดเจ็บมีนี่แหละคือสิ่งที่เรียกว่าใจร้อนใจร้อนจนมากจนเกินไปก็ทำให้เกิดปัญหาทำให้ อยู่กันอย่างไม่มีความสุขเพราะฉะนั้นเนี่ยคนไหนใจเย็นเนี่ยเราอยู่กับคนใจเย็นเราอยู่กับคนที่มักห้ามปรามเราบอกว่าใจเย็นๆนะค่อยๆพูดกันนะแบบนี้เรามองว่าเขาดีจังเลยนะเขาคอยเตือนสติเราถ้ามีเพื่อนแบบนี้อยู่เนี่ยให้รักษาเอาไว้ <laughs> รักษาเอาไว้นะคือจะมีเพื่อนแบบนี้รักษาเอาไว้แต่ถ้ามีเพื่อนบอกว่าเอาเลยบุกสู้เอาให้มันรู้ดำรู้แดงกันไปเลยให้มันรู้ว่าใครมันจะดีกว่าใครโอ้โหแบบนี้นะถ้ามีมากไม่ดีมีมากนี่มีเท่าไรพังเท่านั้น <laughs> อยากพังไหมล่ะถ้าอยากพังก็มีไปนะชีวิตเนี่ย ก็เหมือนกับว่าเกิดมาครั้งหนึ่งเนี่ยอยากจะพังไปเพราะการใจร้อนก็ตามใจนะเลือกเอาดิคือคนเนี่ยถ้าเลือกจะพังไปเพราะความใจร้อนก็เลือกเอาเพราะว่าแท้ที่จริงแล้วเนี่ย ความใจร้อนเนี่ยมันทำให้ทุกสิ่งทุกอย่างเสียหายสูญเสีย จนขนาดว่าเสียชีวิตดังกล่าวแล้วนี่แหละเพราะฉะนั้นเนี่ย ไม่จำเป็นว่าจะต้องเจอกับตนเองหรอก คือเรามองทุกสิ่งทุกอย่างเราก็เห็นแล้วว่าอะไรที่มันเกิดขึ้นในโลกนี้เราก็เห็นแล้วว่ามันเป็นอย่างไรไม่ต้องถึงขนาดว่าจะต้องเจอกับตนเองทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นครูเป็นอาจารย์ในการสอนเราได้สิ่งที่มันเป็นเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในสังคมเนี่ยมันสอนเราได้ คนที่ยังเป็นวัยรุ่นหนุ่มสาวเนี่ยบางครั้งก็อาจจะเหมือนกับว่าบางทีก็ ความใจร้อนมากน้อยมันก็แล้วแต่บุคคลเหมือนกันนะมีเหมือนกันนะบางทีบางคนบอกว่าไม่เห็นโลงศพก็ไม่หลั่งน้ำตา <laughs> บางทีไม่มีน้ำตาจะหลั่งด้วยซ้ำไปนะอันนี้เป็นคำเปรียบเทียบนะไม่เห็นโลงศพไม่หลั่งน้ำตาก็หมายความว่าไม่เจอกับปัญหา กับตัวเองจนถึงขนาดว่าบาดเจ็บพิการเนี่ยก็ยังคิดไม่ออกอย่ารอถึงขนาดนั้นเลยเนาะอย่ารอถึงขนาดนั้นเลยก็รอถึงขนาดนั้นเนี่ยก็แสดงว่าเราคงจะมีสติปัญญาที่ไม่พอแล้วแหละ คือบางครั้งเนี่ย สัตว์เดรัจฉานบางชนิดเนี่ยที่มันต้องเอาชนะกันด้วยการแยกเขี้ยวด้วยการฟัดกันเนี่ยมันก็บางทีมันก็ต้องบาดเจ็บกันไปเป็นธรรมดาแต่ว่าคนอย่าให้ถึงขนาดนั้นคนเนี่ยบางทีเรียกว่าคนแต่ในความหมายอีกคำหนึ่งที่เขาเรียกไอ้สูงไปกว่านั้นเขาเรียกว่ามนุษย์มนุษย์แปลว่าผู้ที่มีจิตใจสูงไง มีจิตใจที่ประเสริฐ สูงประเสริฐคือเป็นผู้ที่คิดได้ เป็นผู้ที่หาทางออกได้ด้วยเหตุผลเป็นผู้ที่ใช้เหตุผลใช้สติปัญญาไม่ใช้อารมณ์ก็มองดูเอาเองก็แล้วกันอย่าให้จะต้องเป็นผู้ที่เรียกว่าจบปัญหาตัดสินปัญหาด้วยการใช้ความรุนแรงซึ่งการใช้ความรุนแรงเนี่ยกฎหมายก็จะต้องเข้ามามากขึ้นแล้วล่ะกฎหมายบ้านเมืองแต่ละที่เนี่ยถ้าประเทศที่เป็นอารยะประเทศประเทศที่มีความเจริญแล้วเนี่ยกฎหมายเขาก็ดีนะก็คือใครทำร้ายใครจับได้มีโทษทันทีมีโทษมากตามเหตุการณ์ที่ทำเห็นไหมก็เรื่องกฎหมายก็จะเข้ามาช่วย กฎหมายเนี่ยมันจะเข้ามาช่วยทำให้คนดีได้รับการปกป้องไงบางทีคนดีๆถูกรังแกเนี่ยถ้าไม่มีกฎหมายเข้ามาช่วยมันก็ไม่ได้รับการปกป้องหรือบางทีคนที่ดีแล้วก็ถูกรังแกแล้วก็มีคนอื่นที่ก็เห็นว่าคนนี้เป็นคนดีนี่ไปรังแกเขาทำไมล่ะก็มีคนช่วยสังคมที่ เป็นสังคมของคนที่มีคุณธรรมเนี่ยก็จะเป็นสังคมที่คอยช่วยเหลือกัน คอยห้ามปรามกันคอยให้คำแนะนำกันในทางที่ดีในทางที่ถูกต้องก็เป็นสังคมที่ทำให้เกิดการเป็นอยู่ที่เรียกว่าใช้เหตุผลไม่ใช้อารมณ์จึงบอกไงว่าคนที่ ใจเย็นมีเหตุผลเนี่ยคือคนที่ฉลาด <laughs> เป็นคนที่ฉลาดนะฉลาดทางอารมณ์ด้วยนะฉลาดทางอารมณ์ด้วยคือฉลาดใดๆเนี่ยบางทีมันไม่มีค่านะ เรียนรู้มากเป็นคนที่มีความรู้มากหรือมีตำแหน่งที่ใหญ่โตแต่เวลาเจอปัญหากับใช้อารมณ์ไม่ใช้เหตุผลอย่างเงี้ยก็ไม่มีประโยชน์อะไรมีตำแหน่งมากมีความรู้มากแล้วเอามาใช้ไม่ถูกเอามาใช้ไม่เป็นเนี่ยก็อย่ามันก็ไม่มีค่าอย่าไปให้ค่าแต่ถ้าคนที่มีทั้งความรู้ด้วยมีทั้งตำแหน่งด้วยแล้วก็ใช้สิ่งนั้นไปในเชิงของการมีเหตุผลใจเย็นเนี่ยอันนี้เป็นเรื่องที่ดีมากแต่ในกรณีที่เกิดการผิดพลาดกันเกิดขึ้น <laughs> มันก็มีนะคนบางคนเนี่ยไม่ได้เจตนา ในสังคมนี้มีการไม่ได้เจตนาด้วยนะถ้าสมมุติว่าไม่ได้เจตนาแล้วก็เกิดการผิดพลาดแล้วมันมีการมาถูกเอาบุคคลใดบุคคลหนึ่งอย่างเนี้ยเมื่อเขาไม่ได้เจตนาก็ให้อภัยเขาไป การให้อภัยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีมากหรือบางครั้งบางทีเนี่ยมันอาจจะเป็นเรื่องที่จงใจ แล้วก็ถ้าเขา ได้รับการพูดหรือเขาสำนึกผิดได้แล้วก็บอกว่าขอโทษนะก็แบบนี้ก็ให้อภัยเขาไปการรู้จักคำว่าขอโทษเนี่ยถือว่าเป็นสิ่งที่รู้จักว่าสำนึกผิดแล้ว เข้าใจแล้วแล้วก็จะไม่กระทำอีกต่อไปเพราะว่าการที่รู้แล้วเข้าใจแล้วว่าสิ่งที่ทำไปนั้นมันให้โทษมันไม่ได้ให้คุณมันทำให้ตนเองได้รับความเดือดร้อนเสียหายผู้อื่นเสียหายตนเองเสียหายอย่างเนี้ยก็ สำนึกผิดเมื่อสำนึกผิดแล้วก็อย่าไปมองว่าการสำนึกผิดเนี่ยมันเป็นการเหมือนกับคนที่ ทำอะไรแล้วมันเหมือนน่าอายไม่ใช่เรื่องน่าอายนะ ในทางตรงกันข้ามคนที่ไม่รู้จักสำนึกผิดสิเป็นคนที่น่าอายเพราะว่าเป็นคนที่หยาบกระด้างเป็นคนที่มีจิตใจที่ยังไม่พัฒนาเมื่อเรามองด้วยเหตุผลว่าสิ่งที่เราทำมันผิดจริงๆมันพลาดจริงๆเราก็รู้จักคำว่าขอโทษและปรับปรุงแก้ไขทำใหม่ทำให้ดีแต่ว่าบางเรื่องนะแม้รู้จักคำว่าขอโทษรู้จักคำว่าสำนึกผิดแต่ถ้าทำลงไปแล้วเนี่ยบางทีมันก็มีผลให้ผิดกฎหมายแบบนี้ก็ไม่รู้จะทำไงเหมือนกันนะก็ต้องดำเนินคดีกันไปตามกฎหมายก่อนนั่นแหละแต่ว่าในเรื่องของการที่รู้จักสำนึกผิดเนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีแล้วเรื่องกฎหมายก็เป็นเรื่องกฎหมายนะเพราะว่าเวลาสำนึกผิดแล้วเนี่ยทำผิดไปแล้วเนี่ยกฎหมายก็ยังต้องลงโทษอยู่นั่นเองแต่ว่าก็อาจจะลงโทษเบาลงไปกว่าเดิมก็เคยเห็นเหมือนกันแหละคนบางคนทำความผิดใช่ไหมแล้วก็เวลาศาลตัดสินศาลมองเห็นว่าคนคนนี้เนี่ยเขาไม่เคยทำความผิดมาก่อนเขาไม่ได้มีเจตนาในการทำความผิดโอเคละเอาก็ตัดสินให้เบาลงไปหรือบางครั้งเนี่ยเมื่อสืบสาวราวเรื่องไปถามไปต่อผู้ที่เสียหายก็บอกว่าไม่เป็นไรละ ก็ให้อภัยเขาเขาผิดพลาดไปก็ถือว่าให้อภัยเขาแต่โดยกฎหมายแล้วเนี่ยก็จะต้องตัดสินจากมากก็จะเป็นเบาได้อันนี้ก็เป็นเรื่องที่เรียกว่ามันก็มีองค์ประกอบของมัน มีองค์ประกอบของสิ่งที่เรียกว่าจะเป็นตัวตัดสินแต่สำคัญก็คือคนที่ใจเย็นมีเหตุผลและให้อภัยเนี่ย จัดว่าเป็นคนฉลาดเป็นแบบนี้นะ